สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ บ้านหูดำครับ
เบิ่งดูค่ะ นี่ได้เฮาไปนามา ขี้เหล็กกำลังต้มทวนๆ อยู่พุ้นเนาะค่ะ ได้ใบบักกอกมาพี่น้อง สาวเฉิ่มก็เลยอยากอันซุปหน่อไม้ พอดีมีถุง มีหน่อไม้ที่เฮาถนอมไว้นะ มึงดู ขอหน่อไม้เนาะเธอเนาะ หน่อไม้สดหามาแล้วกินหมดพี่น้อง สิมาซุปแซ่บๆ เนี่ย อูใส่ยานางแล้วเด้อค่ะ เพิ่นแบบเลยเป็นสีนี่ เพราะว่าสาวเฉิ่มบ่ได้เคี่ยนนะคะ สาวเฉิ่มอัน อีหยังก็เอิ้นว่าหยังก็ ทุบเอาเลย ปาดบ้อง ปาดบ้องแล้วก็ทุบเอา ทุบเอาเลยค่ะ กลายเป็นซุปหน่อไม้ ซุปบ้องหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ซุปบ้องหน่อไม้ คันเฮาอยากคั่วเนี่ย เธอก็คั่วใส่ดิเนี่ย ตำเครื่องใส่แล้วเธอก็ใส่กะทิ แต่ว่าฉันสิซุปหมดแล้วเด้อ หรือว่ายังบ่หมดปะ หลายปะ
หลายโพด
พอกระเทินปะเธอ ส่ำนี้พอปะ เอาไว้นำเนาะ ยังกินบ่หมดค่ะ คานอุ่น คันกินบ่หมดแล้วนะ แต่ว่าก็อันอยากกินให้มันหมดไง เอาไว้ส่ำนั้นก็ได้หั่นค่ะ ไว้จะ นี่ สิซุปส่ำนี้ก็หลายแล้วล่ะ อู เฮาอูใส่อันนี้เด้อค่ะเนี่ย ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ผักอีตู่หน่อยๆ นึง ฮ้อนๆ มาบัดเนี่ย นัวละค่ะ ส่ำมาซุปแล้วล่ะ ข้าวคั่วแค่นั้นล่ะ พริกผงค่ะ อยากกินกับใบมะกอกซะดิน เป็นนัว ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฮาอูใส่น้ำปลาแดกแล้วพี่น้อง พอ ง่ายๆ คันเฮาเฮ็ดซุปหน่อไม้ มันสิยากแน่แต่ตรงที่ว่าเฮามาเคี่ยน แต่ว่าคือสาวเฉิ่มนี่ มื้อนี้นี่ ปาดแล้วทุบเอา ทุบเอา บ่ได้เคี่ยน ใส่ข้าวคั่วเข้าไปมันก็เป็น อิหยังก่อ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปก็เป็นซุปหน่อไม้ละค่ะ โอ้ย หอมนี่ หอมตีดังฮวนๆ อยู่ ใส่ผักกันเด้อบัดเนี่ย บ่ต้องซีมยากเลย เพราะว่าบ่ได้ปรุงหยังหลายดอกค่ะ เฮาอูแซ่บแล้ว เฮาซีมตอนเฮาอูพุ้น เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ แซ่บๆ กินกับผัก โจโก้ซะล่ะ ใส่ถ้วยใหญ่แล้วบ่ เฮาสิวางใส่บัดนี้ มันแนวกินเฮามา พี่น้องดู บ่แม่นน้อยๆ เด้เนี่ย ซุปบ้องหน่อไม้เนาะ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดหน่อไม้ขายแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าปีนี้ หยังก็ฝนมาซ่า สาวเฉิ่มบ่ได้ขายหน่อไม้เลี้ยงคือเพจอื่นเด้อค่ะ สาวเฉิ่มขายหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้เลี้ยงก็แซ่บเด้ บ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงบ่แซ่บ แต่ว่าหมายถึงว่าพี่น้องสิมาสั่งซื้อหน่อไม้เลี้ยงนำสาวเฉิ่ม สาวเฉิ่มบ่มี สาวเฉิ่มมีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าค่ะ หน่อไม้ที่ไปหามาจากป่าโดยตรงเลย โอ้ พี่น้องมึงดู มามืดแท้เนี่ย เห็นบ่
นี่เนี่ย
อันนี้ก็ของที่ว่าเฮากินเนาะ ผัดเผ็ดปลาดุก ลาบซี้นนี่เด้ เฮาตำมื้อเช้านี่ สิมาเปิดกุนี่ กับหน่อข่านี่พี่น้อง ตำปลาร้าสาวเฉิ่มตำกับคุณแม่เปิดไหมื้อนี้ล่ะ นี่แม่ย่าปอกนอกค้าให้คุยเลยค่ะ อ้อมเลย เอาเหนียวยุ่งแล้ว ยิ้มแป้นเลยค่ะก็จะไปกินข้าวนะสาวเฉิ่มสิขอเปิดอันนี้ก้อนเนี่ยตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะค่ะที่ว่าเป็นส่งทุเรียนภูเขาไฟเนาะได้ยินแต่ซื้อมาหลายปีละเพิ่งจะได้กินนี่แหละค่ะทุเรียนภูเขาไฟเป็นทุเรียนที่ดังที่สุดเนาะค่ะเกรดพรีเมียมของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะพี่น้องสาวเฉิ่มก็เคยได้ยินอยู่ค่ะอันนี้ก็ส่งมาจากสวนเนาะค่ะสวนคุณทรายแก้วเนาะค่ะสวนทรายแก้วเนาะค่ะพี่น้องทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษค่ะเบอร์โทรศัพท์กับ 0882369656 เนาะค่ะ 0882369656 ค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆนะค่ะในนี่เพิ่นเขียนมาแค่นี้เนาะน่าจะเป็นเจ้าของสวนเพิ่นเองเลยนะคะที่ส่งมาให้กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสิได้ซิมละครั้งแรกยิ้มแป้นเลย เมื่อวานนี่ก็ซื้อบักทุเรียนมากินกับข้าว อู้ เดี๋ยวนี่เด้ จาก FC สาวเฉิ่มนะคะเน้นเนื้อไม่เน้นทรงนะคะทุเรียนจากสวนปีนี้ ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่อยากให้ เนื้อในค่ะ พี่น้องมึงดู สองหน่วยพี่น้องทุเรียนภูเขาไฟมีตาเรียบร้อยเนาะมีกระดาษโน้ตอยู่เดี๋ยวเสริมขอเบิ่งก่อนหอมนี่ล่ะ เนื้อคือจะแซ่บเนาะนี่พี่น้องเนาะทุเรียนภูเขาไฟสวนทรายแก้วเนาะค่ะกรอบนุ่มในอ๋อเพิ่นจะบอกพร้อม ผ่าได้วันที่ เท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะเพิ่นจะบอกมาพร้อมพี่มีใบรับประกันแบบนี้พร้อมเด้พี่น้องมีใบแบบคำแนะนำเนาะเนี่ยเนาะคำแนะนำจากสวนเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับท่านใดที่ว่าสนใจก็สามารถเนี่ยค่ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งๆไกลๆเนี่ย นี่ค่ะสวนทรายแก้วเนาะค่ะ 0882369656 เนาะค่ะ อานางปิ่นกกับ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะนั่นแหละพี่น้องสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวเราสิมาปาดชิมเบิ่งกันเนาะค่ะหรือดีบ่ดีมื้อนี้เนาะกินหลายๆแต่ติปาดมื้ออื่นกินกับข้าวแซ่บๆอีกค่ะทุเรียนภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษเนาะมาค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้องบอกนายหูดำว่าให้กินโพๆเบิ่งดู เนี่ยอยู่แนวกินเขาน่ะ เอาสิไล่เห็บฟังแต่ละอย่างอีกอย่างหนึ่งก่อนปะเนี่ย ซุปหน่อไม้สมเป็นนางเอกอยู่แล้วเนาะสำหรับสาวเสริมมื้อนี้เด้อ
ซุปหน่อไม้น้ำนาง
ซุปหน่อไม้บ้องหน่อไม้หน่อไม้ดองไว้เอาหน่อไม้อันนั้นไว้ ที่แน่ๆก็มีอันนี้อีก ตำปลาแดกเนี่ยของสาวเสริมเนี่ยค่ะมันนี่ของนายหูดำโค้งมาแบบนี้ค่ะ ลวกหนูหมู <laughs> ลวกหนังหมูผัดเผ็ดปลาดุกลาบซีนพี่ของสาวเสริมหนอคายังมีส้มปลาโดอีกนะคะคุณแม่ทำ ส้มปลาโดค่ะพี่น้อง ใบมะกอกค่ะใบมะกอกสดหนอคาสดจิ้มกับปลาร้าตำของสาวเฉิมมาเลยค่ะพี่น้อง กำลังปัดอันความแซ่บพี่น้องใจสิกินอีหยังบัดเนี่ยเอาเนี่ยสาวเฉิ่มแซ่บใบบักกอกต้นนี่หลาย
ครับ
เสียใจอยู่ที่ว่าถือฟันเนี่ยเนาะอีหลีบ่ซั่นปีหน้าได้กินหมากแน่นอน ใบบักกอกนะพี่น้อง ผู้ใดมาเอาของข่อยไปสองงายุ่นเพิ่นขอไปนี่บ่แม่นว่าเสียดายดิกำลังจะบอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่ผิดหวังแน่นอนอีหลี บอกเพิ่นเอาเยอะ เดี๋ยวไปหางเถอะ
เออ
มาต้นยุ่นหนาหางบ่แซ่บ มาต้นยุ่นหนาหางเรือสงสัยเธอไปเอามากิน มาเอาเลยน่ะ ฝาด ใบบักกอกแซ่บตั้งแต่ตีพี่น้อง สมมือด้วยปั่นผักติ้ว หามันสิหอมคือใบบักกอกแล้วค่ะมันไม่ได้หอมคือผักติ้ว บ้านน้องใหม่ต้นสิครบเอ้ย นี่อย่างก็ สิครบขวบเก้าแล้วนะ เพิ่งไม่ยาเขาเสริมปอกด้วยปุ่นนะ ข้าน่ะงามกระดอกกระเดือกห้า ว่าเสียวันเดียวแล้วออกให้สองอีก แซ่บครับแซ่บเนี่ย คนจะกินในดอกว่าเป็นล่ะ มันดึงไม่ละกันของเสีย เห็นบ้าเพิ่นมาขอคอยนะ ฮะเห็นไหมบอกกเราอยากซุปน้ำมันนี่สั่นคือกัน <laughs> ต้องมีเนี้ยเข้ากันไว้ละหน้า
ทำไมเจ้าซุปเลย ก็เจ้าก็อยากซุปเลยนะ
บำ บอกเราได้บัดนี้อย่าไปหานบัดนี้เนาะเฮาก็สิบ่เด็ดใบมัน ให้มันใหญ่ เป็นอนุรักษ์ไว้ บักกอกหน่วยละ2 บาทไปเลยพี่น้องงามมากกันเลย แต่หายังนี่เก็บต้องฟิตไว้
หอมแฮะ
นี่ส้มปลาโดไง
แซ่บ
แซ่บประจำประแดก
ครับ
อย่าลืมนะพี่น้องใส่โตนึงกันนั่น ซื้อไปต่ำสุดสาวเสริมเนี่ย ข้าอ้อนมัน คุยปลาแดกให้ก็คุยลาบ คุยบมบมบมเลยสาวเสริม แพงไหม ใส่ตู้เย็นไว้ดีๆก็ กินการเดียวกับบ่หมด มันแก่แน่แหละแต่ว่ามันยังอ่อนสมดีพี่น้อง สมัยกินไหมกินให้ขมไหม เอานี่แหละไปต้มใส่เห็ดขม เพื่อให้มันจืด ใบบักกอกใบบักขาม ซุมื้อนี้ก็ยังมีหลายสูตรหลายหม่องหลายอย่าง แต่ว่าเสริมกับบ่อิ่มสูตรเก่าเด้ค่ะ ต้มใส่แค่มะขามกับเกลือแค่นั้นเนาะ เห็ดขมเฮา น่ะ แล้วมันแม่ยาแล้วมาขายเนี่ยพี่น้อง มีแต่คนสั่งเราเนี่ย เมื่อวานนี้กินเมื่อวานยังน่ะ ปะเนี่ย แม่ยาจะเป็นคนที่บ่มาขายของ แจกแล้วก็ให้ ได้กันหมดเนาะ แม่ป้าคือกัน เห็นมั้ย คนมามันคนบางอย่างคน แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ดีเด้พี่น้อง แต่ว่าหันว่าถึงว่า นิสัยส่วนตัวเพิ่น เนี่ยเห็นแล้วเห็นจังซี่แต่มันงามเนี่ย ให้เป็นมัดมาดีๆนะ สำ มันคล้ายมดแดง เพิ่นขอซื้อก็ยังขายบ่เป็น เราบ่อยากขายนะ เราอยากเอาให้เพิ่นนั่นนะ แม่เพชรก็มาขอซื้อ โอ๊ย ผสมแซ่บนอกค่ากับตำปลาแดกเจ้าของ กับซุปหน่อไม้
แบบนี้ ตำแบบ ตำปลาแดกกับสมนี่
เสืออย่างมาแลกเลยนะครับแม่ ยอมไม่ได้หรอทุเรียน ทุเรียน ผู้มากินแล้วก็จะสมกับแห้งสิมัก
น้อยจับครับ
ใครรุ่นไหนหัวหน้าว่ามักแล้ว เออ ว่าแซ่บแล้วเนี่ย ขนาดแนวลาวๆ เราบ่ค่อยกิน คือสุดยอดแล้ว
อันนี้จะมักมันจะหน่อยเนาะ ถ้าเป็นว่านแหเพิ่นว่านบ่เป็นดอก เพิ่นจี่หอยกับตำนี่ไปกินแซ่บจ้ะ
เนาะ
เพิ่นคือมาผิงไฟมา เพิ่นมาจิกตีนไว้ก่อนใช่ไหม ว่านแหน่ะ
เพิ่นก็กินแต่น้อย
จี่บักหอยแล้วก็ตำแจ่วแดงนั่น โอ้ แซ่บของมัน
แต่ฉันบ่ค่อยกินจี่บักหอยอะ
มันจี้มันเมื่อแล้วมันกินแล้วมันเนี่ยแจ่วแดง แซ่บไหม มันตำเสียไปน่ะ แต่มันตำมัน เครื่องมันจังรู้
เครื่อง ฉันบ่เคยกินจี่บักหอย แต่ว่าฉันเคยกินแต่หอยดิบ <laughs>
จีแซ่บๆแล้วก็มาตำ ก็อยากจ้ำมากับเผาปลา
เป็นเด็กน้อยกันเด้อ สาวน้อยยังไงอยู่ข้างบ้านแม่เจี๊ยบเพื่อเห็นปะ
แซ่บพี่น้อง
สาวน้อยยังอยู่ข้างบ้านแม่เจี๊ยบน่ะ แต่ก่อนยังไม่ได้ลอกไหม ยามแล้งมามันสิบก บกแล้วมันสิเหลือส่วนหนึ่ง หนังโอ ถ้าเป็นแบบเบิ้งคลิปสาวเสริมยุทธสมุนีน่ะ มันไม่ได้พอกันโดนละ
เฮียง
นางโอนางเห็ดหอยดิบสู้มาฉันกิน
แซ่บ
ก็ว่าช่วงนั้นแซ่บแซ่บหอยดิบ ทำไม่กินหลายเลยพี่น้อง พวกเราหน่วยสองหน่วยเพราะว่าหอยบ่มี อิ่มไม่เป็น
ปีลาดครับ
นู่น เป็นมันเป็นมันเป็นมันสำหรับสาวเสริม เพี่ย ของแซ่บมัน นอกค่านี่ไม่ได้ลวกเลยค่ะนอกค่าสด
หนึ่ง มื้อหนึ่งอีก
หนึ่งอีก
หนึ่งอีกมื้อนึง
ใบประกอบเขาเก็บไว้ดีๆให้เนี่ยนะ
เอาตู้เย็นเลย
ใส่ถุงอ่ะ
แซ่บหลายบ่นำ พี่น้อง
แซ่บไปดิเนี่ยพี่น้องเห็น
เห็นว่าเห็ดออกติทางสังคมเดี๋ยวเอาซ้อน
ออกน้ำให้น้ำสวนมันล่ะ ถามว่าก็ยังไม่ได้ดังดอกพี่น้องเนาะ ผู้นายอย่าไปเก็บน้ำ FC
เพื่อน้ำหนาว
งามมากนะ ทุเรียนอาจจะเจอกันพรุ่งนี้นะค่ะ ข้ากับปลาแดกฟักยังมาเข้ากันแน่ มื้อนี้มันคิดไว้แต่ในอกในใจตั้งแต่เว้นละค่ะ ไปเห็นใบบักกอกก็ว่าสิเอาหน่อไม้ใส่น้อมาซุปนึกได้ว่ามีหน่อไม้ถนอมอยู่ เป็นคอเปิ้น ตำปลาแดกสิเอาอย่างน้อมาแก้แต่ว่าบักเขือขึ้นบางอย่างก็มี แม่ยาว่าแม่ยาปอกเนาะค่ะ บ่ สุดยอดเต็มป้อรอพี่ เต็มคอค่ะ เอาละเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้สักนี่แหละเด้อค่ะจังได้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับ FC เนาะค่ะเป็นส่งทุเรียนภูเขาไฟมาให้แล้วก็พาพี่น้องมากินมาแซ่บนำกันค่ะจังได้ก็เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ